ซูซูกินำสื่อมวลชนร่วมทดสอบ New Suzuki Swift ตอกย้ำความแรงเบอร์หนึ่ง อีโคคาร์เมืองไทย แม้จะทำการเปิดตัวไปได้เพียงไม่นาน แต่กระแสการตอบรับจากผู้บริโภคที่มีต่อ New Suzuki Swift สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นกลับดีเกินคาด เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดอีโคคาร์อย่างแท้จริง ทางซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจึงได้จัดกิจกรรม โดยนำสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมทดสอบ New Suzuki Swift แบบ One Day Trip บนเส้นทางการจราจรหลากหลายรูปแบบในกรุงเทพมหานคร รถที่ทางซูซูกินำมาให้คณะสื่อมวลชนได้ทดสอบกันนั้น มีทั้งรุ่น จี แอล ซึ่งเป็นรุ่นเริ่มต้น ราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ซึ่งจำหน่ายในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยทั้งสองรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์เดียวกัน คือเครื่องยนต์เบนซิน รหัส เค หนึ่ง สอง เอ็ม สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที ใช้เทคโนโลยีหัวฉีดคู่ หรือ Duo Jet เพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบหัวฉีดคู่ที่จัดวางไว้ใกล้กับห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ และทำงานโดยฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าไปที่กระบอกสูบพร้อมกันทั้งสองหัวฉีด ทำให้น้ำมันมีละอองที่ละเอียดขึ้น อัดฉีดน้ำมันได้แม่นยำ และเป็นการลดอุณหภูมิในกระบอกสูบ พร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ นอกจากนี้เครื่องยนต์ Duo Jet ยังมีระบบ อี จี อาร์ ที่ลดอุณหภูมิในห้องเผาไหม้ ระบายความร้อนแก๊สไอเสียด้วยน้ำและหมุนวนเข้าท่อร่วม ไอ ดี เป็นการลดการเผาไหม้ที่ผิดปกติ ทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ประหยัดน้ำมันได้มากถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกแห่งทั่วประเทศ
วันนี้ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรมทดลองขับสำหรับ New Suzuki Swift ในครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อย่างเหนือระดับนะครับแต่ยังคงไว้ซึ่งความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ เค สิบสอง เอ็ม ของเรานะครับเทคโนโลยี Dual Jet นะครับหัวฉีดคู่นะครับที่จะพิสูจน์ถึงความประหยัดน้ำมัน และรวมถึงสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีเยี่ยมบวกกับแพลตฟอร์ม Heartect นะครับในโครงสร้างของรถยนต์ของเราจะพิสูจน์เส้นทางจากโรงแรมบรรยันทีไปยังถนนเยาวราชเจริญกรุงและในตัวเมืองอีกหลาย ๆ แห่งนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าวันนี้รถยนต์ Suzuki Swift ของเรานอกจากประหยัดน้ำมันแล้ว นั่งสบายและยัง up เพิ่มขึ้นถึงเรื่องของ Entertainment ที่เราเพิ่มขึ้นใน New Suzuki Swift ไม่ว่าจะเป็นจอระบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว และรวมถึง Entertainment ต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสะดวกสบาย และรวมถึงดีไซน์อันเรียบหรูของเรานะครับในความเป็น sport look ภายใน New Suzuki Swift ครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าเส้นทางนี้จะทำให้ทุกคนประทับใจนะครับและมีความสุขกับการเดินทางตลอดทั้งวันในครั้งนี้นะครับ ประเด็นที่สำคัญนะครับในการเลือกเส้นทางในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าเราต้องการโชว์สมรรถนะของรถยนต์ Eco Car ที่เป็น City Car ที่เป็น flagship ของเรานะครับในการขับเคลื่อนในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ในเส้นทางที่อาจจะจอแจคับคั่งไปด้วยรถลานะครับ แต่วันนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่ารถของเราเนี่ยสะดวกสบายและเดินทางได้คล่องแคล่วแค่ไหน โดยเฉพาะการเข้าจอดและรวมถึงกล้องมองหลังที่วันนี้เราติดมาให้กับตัว Suzuki Swift ในครั้งนี้ด้วยนะครับ Suzuki Swift เปิดตัวตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรถยนต์โมเดลแรกนะครับที่เราผลิตในประเทศไทยที่จังหวัดระยอง หลังจากนั้นเราได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องประชาชนชาวไทยอย่างล้นหลามนะครับทำให้ Suzuki Swift นั้นถือว่าเป็น flagship model ของเราและสร้างยอดขายเป็นกอบเป็นกำนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เป็นปีที่เราทราบดีนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเรายังมี การแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Suzuki Swift ยังเป็นหนึ่งในความหวังของเราที่จะทำให้มียอดขายในจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คัน และสร้างยอดขายรวมให้เราถึงเป้าที่ สามหมื่น คันในปีนี้ให้ได้นะครับสำหรับแคมเปญพิเศษเพื่อเป็นการกระตุ้นการจองและการซื้อรถในงานมอเตอร์โชว์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้นะครับ ลูกค้าทุกท่านสามารถจับจองได้ด้วยดอกเบี้ยพิเศษนะครับที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือแม้กระทั่งลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเริ่มต้นผ่อนสบายๆ เรามี My Way โปรแกรมนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมพิเศษในเรื่องของการช่วยการผ่อนทำให้พี่น้องประชาชนผ่อนได้สะดวกสบาย โดยการผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทนะครับเรามีความมุ่งมั่นในการขยายทั้งด้านการขายและการบริการหลังการขายทั่วประเทศนะครับ ซึ่งในปัจจุบันโชว์รูมและศูนย์บริการมาตรฐานของเรามีถึง หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนมีนาคม เรามุ่งมั่นว่าเราจะขยายให้ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง เพื่อขยายความมั่นใจและครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ ตลอดระยะเวลาที่เราดำเนินการในประเทศไทยนะครับ เรามียอดขายและรวมถึงเรามีลูกค้าที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นในการพัฒนาทางด้านการขายและการบริการนั้นเป็นสิ่งสำคัญครับ เรามีการอบรมพนักงาน เรามีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เข้ามาช่วยในการตอบรับการบริการที่ลูกค้าอย่างลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามี Suzuki แอปพลิเคชันที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทุกท่าน และรวมถึงโชว์รูมศูนย์บริการของเรานั้นช่างทุกคนจะมีการอบรมได้อย่างมาตรฐาน และเราจะมีคอร์สที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของทักษะต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ